ที่ไม่
อะไร
ลอยๆเองคุดมันต้อง
อ้าวก็ไม่ได้ควักลึกเลยเนาะเกต
เออมันต้องลึกๆนะ
แสดงว่าหัวน้อยเนี่ย
<laughs> หัวเขาอยู่ตื้นเว้ย
อุ้ย
หัวโตแล้วนี่มันห้าเดือน มันห้าเดือนครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของกาลเกต
อันนี้อันนี้
ของแม่กาลเกตของ
ไอ้เกล็ดมังกรใช่ไหม
ตระกูลเกตน้องขอเนี่ยแม่มันจะมีหนวดเนี่ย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 
อ๋อ
เนี่ยมันจะมีสองหนวดเนี่ย
เกษตรเกษตรแป้งนู่นเหรอ
เกษตรมันจะไม่มีหนวด อืม
เกษตรเขาว่ามันจะมีแง่งข้างบนเนี่ยว่าที่มีสามแง่งใช่ไหม
เออ ใช่ พอไปงี้มันจะเป็นสามแง่ม
เออ
แตกกิ่ง
เออแต่กิ่ง
เออ
โอ้ย
โอ้เห็นมันแล้วชื่นใจแล้ว
หลงหัวทั้งนั้นแล้วเนี่ยถ้าดินอย่างเงี้ยเนี่ย
เนาะ
แตกเนี่ย ถ้าดินลาวอย่างเงี้ย
ครับ เออก็บอกว่าดินแตกแล้วมันลงหัวแล้ว
มี มีทั้งนั้นแหละ
แล้ววันนั้นเจ้าของไปคุดยังไงก่อนสู
ฮะ
เมื่อวานน่ะอยู่วันนั้นนะ
ก็ไปขุดต้นเล็กดูเนาะ
อืม
คุยไม่ถึงมันแล้วคุยข้างบน ก็เจ็บมือเนาะควักลึกอะ
เนี่ยดูไอ้อย่างเงี้ยเนี่ย
เป็นไงสบายใจแล้วเห็นหัวมัน
เห็นหัวมันโล่งแล้ว
รวยแน่ปีนี้เนาะ
รวยแน่
รวยเจ๊เกต <laughs> เจ๊เกตรวยอีกแล้วปีนี้
มันห้าเดือนหัวได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
อืม
ปุ๋ยยังไม่ได้
แล้ว
นะ
ใส่เลยไม่ใช่ครับผมไม่เกใส่ยังเนี่ย
หยังใส่แล้วใส่ใส่นั่นนะ
ปุ๋ย
กว่าจะได้ขุดนี่กี่เดือนเนี่ยหกเจ็ดเดือน
นู่นสิ้นปี
อืม มิถุนา สิงหากันยาตุลา
มันจะปลูกก่อเดือนนู้น
พอลองขุด
กา
ไอ้ต้น
ธันวาโอ้โห
น้อยๆดูอันนั้นพันธุ์อะไร
อีกเจ็ดเดือนนะ
อันนี้จะขุดก่อน จะยำตอเนี่ย
หืม
จะยำตอจะสลับกับข้าวโพด
ธันวาก็ขุดได้เลยเนี่ย
อะดอยมันจะลาวเนี่ย
ธันวาขุดได้ขุดแล้วก็ปลูกต่อได้เลย
ที่ใส่ไม่ลาวมันก็ลาวเนี่ย
อยู่ เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดอกตะกอนเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยา ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นโดยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่แปลงมันสำปะหลังนะครับ ของพี่ลำชีเนาะ
ครับผม
ที่นี้ที่ไหนก็นะเขตเขตที่นี้มันที่ไหนครับพี่วังแดงเนาะ
มองแดงครับ ครับ
แถวแถวนี้เขาเรียกจะเรียกว่าหนองยาวเนาะ
ครับ
อ๋อหนองแดง
หนองยาว
ครับ เราก็มันแปลงนี้ฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สาม ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้วเนาะ
ครับรอบที่สี่แล้ว
มันเป็นไงบ้างครับพี่
อ่าลงหัวแล้วหัว
ลงหัวแล้ว
ทักเข้าแขนแล้ว
ก็มันก็งามดีเนาะ
ครับผม
ขนาดแรงมาสองสามเดือนยัง
<laughs>
ยังไม่เป็นไรเนาะยังเขียวอยู่เนาะ
ครับ ยังเขียวอยู่
เออสู้สู้แดดสู้ร้อน
ครับ
ได้แล้วเนาะ
ครับ
มันก็ลงหัวโอ้หัวโตแล้ว <laughs> กว่าจะได้ขุดก็น่าจะเยอะใหญ่โตเนาะ
อ่า ครับผม
ครับมันนี่พันธุ์อะไรก็นี่
รวมพันเลยเนี่ย
โอ้ ไม่รู้อะไรก็รวมกันหมด <laughs> เอา
<laughs> ไม่รู้อะไรแล้ว <laughs> ช่วงนั้นห้าพันยักษ์
หาพัน <laughs> เอาอะไรก็เอามาใส่ไปก่อนนะเนาะ
อะไรก็ใส่ให้เต็มแปลง
ครับ แปลงนี้ก็ประมาณสิบสองไร่เนาะ
สิบไร่ครับ
สิบไร่อ๋อ
ครับ
แล้วก็ทำมันแต่ก่อนๆนั้นเคยเคยได้เท่าไหร่แล้วเคยได้กี่ตันนะพี่
ไร่ละสามตัน
สามตันโอ้โหยังยังถือว่าเย่เนาะถ้าห้าตันนี่ก็ยังเย่เนาะ
ถึงห้าตัน เย่ ครับ
แต่ปีนี้เดี๋ยวเพิ่งมาใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
ครับ
ครั้งแรกปีแรกเนาะ
ครับ
มันก็จะลองดูว่าจะได้เพิ่มไปอีกเท่าไหร่
ครับ
คิดว่าจะได้เพิ่มไหม
ได้เพิ่ม
อืมเพราะว่าดูหัวแล้วมันนี่เนาะ
ดูแล้วพอ อ่าพอแต่นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยไงก็
อ๋อยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ
ครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรสักอย่างเลย
ฉีด อาร์ดีอ๋อ
มีแค่ฉีดยาอย่างเดียว
แต่ก็ อืม ปุ๋ยก็เดี๋ยวก็รออีกสักระยะเนาะใส่สักรอบก็ยังดีแต่ว่าใส่เยอะก็ไม่ดีนะ
ครับ
มันจะขึ้นต้น
ไม่รู้ถ้าใส่ไม่ใส่ไม่รู้นะดูก่อน
เออ เพราะว่ามันมันเขียวอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่ามันลงหัวแล้ว
อืม
มันลงหัวแล้วก็ดูก่อน
ครับ นี่ครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ
ครับก็ฉีดแต่ยาอย่าง
เกษตรกร ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ท่านดรกรสุขเกษม หรือที่เบอร์ผมครับ ช่างเชิด ประจำมูลนิธิดรกรสุขเกษม ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ห้า หก สี่ แปด แปด ท่านใดสนใจครับ โทรได้ถามได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงมันแปลงอ้อยนาข้าว เรามีโดรนบริการบินให้ฟรีนะครับ
ครับ
ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเราแล้วสบายใจบริการถึงที่ วันนี้ก็ของพี่ลำชีบินมาสี่ครั้งแล้วก็มันก็เขียวดีครับ สู้แดดสู้ร้อนได้แล้ว สองเดือนเนาะสองเดือนกว่ามันฝนไม่ตกมาเนี่ย
ประมาณนั้น
อืมก็เพิ่งมาตกมาสองสามวันนี้
ครับเพิ่งได้ไปหน่อย
ครับ ครับเกษตรกรท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เบอร์พี่ลำชี ถ้าเขตแถวนี้ก็จะติดต่อพี่ลำชีก็ได้นี่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดห้า แปดสี่สามศูนย์สามเจ็ดแปด
ครับ ในเขตวังแดงหรือว่าเขตแถวนี้เนาะโทรหาพี่ได้เลย
ครับผม ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ด็อกเตอร์กรเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่แปลงมันนะครับ ซึ่งเป็นของเกษตรกร ของหนันล่วงเนาะ วันนี้เจ้าของไม่มาติดงาน เลยให้ พวกผมทีมงาน มูลนิธิดรกรสุขเกษมนะครับได้นำ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สาร เสริมอาหารพืชมาฉีดพ่นให้ ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี่ก็มันมันก็จะมีตายมั่งนะครับเพราะเป็นมันเล็กปลูกได้ประมาณสองเดือนกว่าๆเนาะเนื่องจากมันแล้งจัด สองเดือนกว่านะครับที่ฝนไม่ตก พอดีมาสองสามวันก่อนฝนตกลงมานิดหน่อย เกษตรกรเลยให้ทีมงานมูลนิธิดรกรสุขเกษมนะครับนำสารเสริมอาหารพืช อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมาฟื้นฟูนะครับ เพื่อจะได้กระตุ้น ให้มัน กลับคืน มีใบเขียว เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยว พอวันนี้วันที่เจ็ดเนาะเดี๋ยวอีก สิบสี่สิบห้าวันเราจะมาติดตามดูว่าความเปลี่ยนแปลงของมัน จะดีขึ้นมาไหม เนื่องจากมันร้อนนะครับ ฝนไม่ตกแล้ง แล้ววันนี้ก็ได้ไปบินมาสองแปลงนะครับของนาร่วง อีกแปลงหนึ่งอยู่ที่ แถววัดพุทธโคโดม นะครับ แปลงนั้นเป็นมันโตแล้วครับมันได้ห้าหกเดือน ก็ ไม่เป็นไรนะครับแปลงนั้นเพราะ ทนแล้ง เนื่องจากว่ามันเริ่มลงหัวแล้วเขาจะทนแล้งได้ดี นะครับ แปลงนี้ซึ่งเป็นมันเล็กปลูกที่หลังเนาะได้สองเดือนกว่าๆก็มาประสบกับ ฝนแล้งนะครับสองตั้งแต่ กลางเดือนกุมภามาจนถึงพฤษภานะครับแล้งร้อน อากาศร้อนมากครับที่อุตรดิตถ์ ทุกวันนี้ก็สี่สิบองศานะความร้อน มัน แปลงนี้ก็มีตายนิดหน่อยมีใบเหลือง พอดีฝนตกเมื่อสองสามวันก่อนแล้ว เกษตรกรเลยได้ให้ทีมงานมูลนิธิดรกรสุขเกษมได้มาพ่น อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเพื่อฟื้นฟูมันนะครับ เดี๋ยวอีกสัก สิบวันเนาะสองอาทิตย์เดี๋ยว จะมาติดตามดูความเปลี่ยนแปลงของมันนะครับที่ พ่นสารเสริม อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ ติดต่อได้ครับศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ท่านดรกรสุขเกษมหรือที่เบอร์ผมนะครับช่างเชิด ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ห้า หก สี่ แปด แปดครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สวัสดีครับ
อยู่ เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดอกเตอร์กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี